สวัสดีครับผมอาจารย์สมเจตแสงคำ ณ เวียงกำพูเจ้าของทฤษฎีฮวงจุ้ยเลขที่บ้านและที่ปรึกษาธุรกิจปัจจุบันโทรศัพท์มือถือทุกเครื่องทุกยี่ห้อมีกล้องถ่ายรูปแต่จะมีเพียงบางรุ่นบางแบรนด์เท่านั้นที่กล้องถ่ายรูปประสิทธิภาพสูงบ้านก็เช่นเดียวกันครับบ้านทุกหลังแทบทุกเลขที่ต่างก็จะมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์มีผีมีสิ่งเร้นลับปกปักคุ้มครองหรือไม่ก็วนเวียนอยู่จะมีเฉพาะบางเลขที่เท่านั้นที่สิ่งเหล่านี้เฮี้ยนแรงมากกว่าบ้านเลขที่อื่นๆถ้าท่านทำดีทำถูกก็รวยทำผิดไม่ใส่ใจหายนะมาเยือนแล้วมีบ้านเลขที่อะไรกันบ้างก็รับชมรับฟังกันเลยครับ ก่อนอื่นนิดนึงครับช่องนี้สมเจต Channel ไม่ได้มีแค่ฮวงจุ้ยเลขที่บ้านอย่างเดียวนะครับท่านแต่ยังมีเรื่องของดูดวงโหราศาสตร์พิธีกรรมความเชื่อตั้งชื่อตั้งนามสกุลทั้งหมดไม่ได้มาจากไหนไม่ได้ไปขโมยใครเข้ามาแต่เกิดจากความรู้และประสบการณ์การทำงานยาวนานของผมมากกว่า ยี่สิบ ปีเรียนเชิญกดติดตาม Subscribe แล้วว่างก็ลองย้อนกลับไปรับชมในช่องนี้นะครับทุกเรื่องนั้นผมตั้งใจทำตั้งใจเสิร์ฟสำหรับทุกๆท่าน อันดับหนึ่งสำหรับบ้านเลขที่ที่มีผีวิญญาณเฮี้ยนได้แก่บ้านเลขที่เก้าและบ้านเลขที่บวกตัวเลขทั้งหมดเท่ากับเก้าเช่นบ้านเลขที่สองสามสี่บ้านเลขที่หนึ่งศูนย์แปดบ้านเลขที่ สี่ร้อยทับสิบสี่ ทั้งสามเลขที่คือบ้านเลขที่ที่บวกตัวเลขทั้งหมดเท่ากับเก้าหมายเลขเก้าไม่ใช่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ในรูปแบบพระนะครับคนที่อยู่อาศัยทำการค้าภายในบ้านเลขที่เก้าและบ้านเลขที่บวกตัวเลขทั้งหมดเท่ากับเก้าจะตั้งหิ้งพระโต๊ะหมู่บูชาในบ้านในห้องจะหันหน้าพระพุทธรูปออกหน้าบ้านข้างบ้านหลังบ้านแทบไม่ได้ส่งผลอะไรหรือกระทั่งจะไม่ตั้งบูชาเลยก็ได้แต่ให้รู้นะครับว่าชะตาบ้านเลขที่เก้ากับบ้านเลขที่บวกตัวเลขทั้งหมดเท่ากับเก้าอันนี้นั้นมีสิ่งลี้ลับซึ่งเป็นไปได้ทั้งผีวิญญาณเจ้าที่สิงสถิตรอบบริเวณอยู่สถานที่นี้ส่วนใหญ่ภายในบ้านจะติดตั้งหรือแขวนกระจกเงาเยอะมากๆบางแห่งทำผนังรอบบ้านด้วยกระจกเงาครับแล้วก็หลายท่านสงสัยว่าเอ๊ะทำไม ผีชอบมากลางคืนกลางวันเนี่ยทำไมไม่มาไม่แสดงอิทธิฤทธิปาฏิหาริย์คำตอบจากประสบการณ์การทำงานของผมกลางคืนเนี่ยผู้คนนอนหลับพักผ่อนแทบไม่ได้เคลื่อนไหวทำกิจกรรมใดๆความเงียบก็ก่อเกิดผีวิญญาณต้องการความเงียบเพราะคนอยู่ที่ไหนก็จะมีเสียงอยู่คนเดียวก็เปิดเพลงถ้าไม่เปิดเพลงก็หยิบนั่นหยิบนู่นกดคีย์บอร์ดคอมไถโทรศัพท์ก่อเกิดเสียงและคลื่นพลังงานไฟฟ้าอันเป็นศัตรูสำคัญต่อการดำรงอยู่ของผีและวิญญาณพลังความหมายของหมายเลขเก้าทำให้ผีวิญญาณสิ่งลี้ลับอยู่ภายในบ้านพลังอำนาจตรงนี้ทำให้บ้านนี้เงียบครับคนในบ้านอยู่ไม่ค่อยติดต้องออกจากบ้านไปไหนนานๆไปไหนไกลๆทิ้งบ้านทิ้งไว้ถ้าวันไหนกลับมาก็เหนื่อยเพลียนอนอย่างเดียวและอันตรายอย่างหนึ่งสำหรับบ้านเลขที่เก้าและบ้านเลขที่บวกตัวเลขทั้งหมดเท่ากับเก้าถ้าคนอยู่อาศัยทำการค้าไม่ได้ให้ความสำคัญกับผีสิ่งลี้ลับคือใช้ชีวิตภายในบ้านหลายครั้งเห็นสิ่งผิดปกติเหนือธรรมชาติเงาดำเดินตะคุ่มตะคุ่มเดินผ่านไปผ่านมาทุกวี่ทุกวันนอนหลับก็ฝันแปลกๆฝันซ้ำๆฝันว่าผีจะมาหักคอฝันเห็นผู้หญิงนั่งขวางประตูบ้านแต่ไม่ได้สนใจคิดว่าตาฝาดคิดว่ากินมากฝันมากไม่แน่นะครับสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงดีวันหนึ่งอาจจะล้มตึงกลายเป็นผู้ป่วยติดเตียงหรือคนในบ้านเจ็บป่วยเรื้อรังโดยโรคที่รักษาไม่หายหาสาเหตุไม่ได้กับเกิดอุบัติเหตุซ้ำซากเหล่านี้ให้รู้เลยครับว่าเกิดจากพลังอำนาจผีวิญญาณสิ่งลี้ลับที่อยู่ภายในบ้านภายในสำนักงานท่านแต่ถ้าท่านให้ความสำคัญโดยจัดมุมใดมุมหนึ่งในพื้นที่บ้านจะเป็นระเบียงบ้านหรือรอบบ้านให้เป็นพื้นที่สงบแล้วตั้งเครื่องเซ่นไหว้ทุกวันโกนหรือวันพระถ้าพื้นที่เพียงพอก็ตั้งศาลเจ้าที่เพื่อให้ผีวิญญาณสิ่งลี้ลับสถิตอยู่เป็นที่เป็นทางแล้วท่านทำธุรกิจสำนักงานทำธุรกิจทำการค้าภายในบ้านแห่งนี้อย่าส่งเสียงดังไม่ได้ห้ามให้ท่านพูดนะครับไม่ต้องถึงขั้นกระซิบกระซาบพูดได้คุยได้ตะโกนได้เพื่อนมาหาญาติมาพักคุยกันคึกคักดึกดื่นบางครั้งบางเวลาทำได้แต่เรื่องอย่างนี้อย่าทำบ่อยอย่าทำประจำทำทุกวันอันนี้ไม่ได้ทำโรงงานอุตสาหกรรมหนักทำไม่ได้ครับทำแล้วอาจจะเกิดอุบัติเหตุถึงขั้นต้องปิดกิจการนัดสังสรรค์กินเลี้ยงทุกวันเปิดลำโพงดังๆถึงรอบบ้านไม่มีเพื่อนบ้านก็ไม่ควรทำเช่นเดียวกันคือถ้าท่านจัดพื้นที่ภายในบริเวณบ้านสำหรับผีวิญญาณสำหรับเจ้าที่ให้เป็นสัดเป็นส่วนแล้วอยู่อาศัยทำการค้าด้วยความสงบไม่เอะอะโวยวายทำงานทำการอะไรก็เสียงดังโพลงเพลงแทบตลอดทั้งวี่ทั้งวันก็ไม่ควรแบบนี้เท่านั้นผลดีจะเกิดกับผู้อยู่อาศัยคนทำการค้าเงินไม่ดีธุรกิจไม่ดีแค่จุดธูปบอกกล่าวผีวิญญาณสิ่งลี้ลับบอกช่วยหน่อยวันนี้ขอให้ลูกค้าเปิดบิลสัก สามสี่ หมื่นไม่เกินชั่วโมงครับได้อยากได้ตำแหน่งงานไหว้เจ้าที่เจ้าทางสิ่งลี้ลับภายในบ้านบอกช่วยหน่อยจ้าก็เช่นเดียวกันท่านก็จะได้ในสิ่งนั้นไม่ได้ให้ท่านเชื่อครับท่านลองดูเองได้ถ้าท่านอยู่ในบ้านหลังนี้ สอง ได้แก่บ้านเลขที่บวกตัวเลขทั้งหมดเท่ากับสามสิบเช่นบ้านเลขที่ เก้าเก้าเก้าทับสามสิบ บ้านเลขที่ เก้าสิบแปดทับหนึ่งสี่แปด ทั้งหมดตามที่หยิบยกตัวอย่างก็คือบ้านเลขที่บวกตัวเลขทั้งหมดเท่ากับสามสิบอันนี้ผมเคยทำคลิปพูดถึงบ้านเลขที่นี้มาบ้างแล้วครับหมายเลขสามคือกรอบเปรียบเหมือนวงกบหน้าต่างวงกบประตูส่วนหมายเลขศูนย์คือช่องหรือถนนสำหรับผ่านเข้าออกเหตุนี้ครับตามแนวทางฮวงจุ้ยเลขที่บ้านบ้านเลขที่บวกตัวเลขทั้งหมดเท่ากับสามสิบคือบ้านประตูผีเป็นเส้นทางเป็นช่องทางที่มีผีวิญญาณสิ่งลี้ลับทั้งดีและร้ายผ่านเข้าออกสู่ปรโลกบ้านเลขที่บวกตัวเลขทั้งหมดเท่ากับสามสิบส่วนใหญ่ตั้งอยู่สุดซอยปลายทางที่แวดล้อมด้วยความเงียบสงบสงัดผีวิญญาณสิ่งลี้ลับใช้เป็นเส้นทางผ่านและจะทำทุกอย่างเพื่อขับไล่คนไม่ให้อยู่คนอยู่บ้านนี้ทั้งผู้หญิงผู้ชายมักจะเกิดอุบัติเหตุร้ายแรงบ่อยอุบัติเหตุนี้เกิดได้ทั้งภายในบ้านและนอกบ้านหลายท่านถึงขั้นสูญเสียอวัยวะกลายเป็นผู้ทุพพลภาพเด็กเล็กเด็กอ่อนอยู่บ้านนี้เจ็บป่วยบ่อยนอนขวัญผวาร้องไห้ไม่หยุดสาเหตุหลักเพราะผีวิญญาณสิ่งลี้ลับต้องการขับไล่คนให้เป็นบ้านร้างเพื่อให้สิ่งเหล่านั้นจะก้าวข้ามสู่มิติได้โดยสะดวกไม่โดนรบกวนจากมนุษย์อยู่บ้านนี้แล้วถ้าอยากรวยอันนี้ก็ตรงกันข้ามกับบ้านเลขที่เก้าหรือบวกรวมได้เก้านะครับถ้าอยากรวยท่านต้องทำให้มีเสียงดังยิ่งดังยิ่งดีเจ้าของบ้านผู้อยู่อาศัยทำธุรกิจการค้าเป็นสถานที่ประกอบอุตสาหกรรมหนักผลิตรถยนต์เปิดโรงงานมีเครื่องจักรเป็นสถานประกอบการลักษณะเช่นนี้จะยิ่งดีมากๆอยู่ไม่ถึงปีก็รวยและผมแนะนำให้ติดตั้งน้ำพุใกล้กับประตูบ้านเพื่อทำให้เกิดเสียงน้ำพุ่งขึ้นแล้วตกลงมากับจัดสวนทำกระบอกไล่กวางอันนี้เป็นกระบอกไม้ไผ่นะครับรองรับน้ำพอน้ำเต็มกระบอกนั้นก็ตกไปกระแทกกับหินเสียงดังของน้ำพุกับเสียงดังของกระบอกไล่กวางจะทำให้บ้านนี้ไม่เงียบผีวิญญาณสิ่งลี้ลับก็ไม่กล้าเข้าออก อันดับที่สามอันดับสุดท้ายครับคือบ้านเลขที่บวกตัวเลขทั้งหมดเท่ากับยี่สิบเจ็ดเช่นบ้านเลขที่เก้าเก้าเก้าบ้านเลขที่ หนึ่งแปดเก้าทับสองสามสี่ ท่านผู้ชมครับบ้านทุกหลังทุกเลขที่ต่างจะมีเจ้าที่เจ้าทางยกเว้นบ้านเลขที่บวกตัวเลขทั้งหมดเท่ากับยี่สิบเจ็ดสำหรับบ้านนี้ฮวงจุ้ยบ้านเลขที่ถือว่าเป็นศาลาพักผีคือผีวิญญาณเล่ร่อนสัมภเวสีคุณไสยสิ่งลี้ลับสามารถเข้าพักอาศัยภายในบ้านหลังนี้โดยไม่มีผีเจ้าที่ไม่มีเจ้าที่เจ้าทางมาห้ามมาขับไล่พลังความหมายของหมายเลขยี่สิบเจ็ดยังหมายถึงน้ำตาการพลัดพรากการสูญเสียและหนี้สินบ้านเลขที่บวกตัวเลขทั้งหมดเท่ากับยี่สิบเจ็ดส่วนใหญ่ จะเป็นที่อยู่อาศัยของผู้หญิงที่เมื่อเข้าไปใช้ชีวิตอยู่อาศัยทำการค้าได้ไม่นานจะเกิดเหตุเกิดเรื่องทำให้ต้องร้องไห้เจ็บปวดรวดร้าวทุกข์ทรมานกับการสูญเสียกับการพลัดพรากเกิดมีปัญหาหนี้สินมีปัญหาที่แก้ไม่ตกเจ็บป่วยซึมเศร้าทั้งหมดไม่ใช่ธรรมดาสามัญแต่เพราะผีเพราะวิญญาณที่เข้าไปในบ้านนั้นทำการรบกวนก่อกวนยิ่งถ้าท่านรักบ้านนี้มากเท่าไหร่ปัญหาความทุกข์ใจจะค่อยๆทวีความรุนแรงจนทำให้ท่านต้องออกจากบ้านนี้ทิ้งบ้านหลังนี้ด้วยความอาลัยอาวรณ์ปล่อยเป็นบ้านร้างไม่มีใครเข้าอยู่เพราะฉันรักบ้านนี้เมื่อฉันอยู่ไม่ได้ก็ไม่เป็นไรแต่ถ้าใครเข้าอยู่แทนฉันฉันทำใจไม่ได้นี่แหละครับคือความต้องการสูงสุดของผีจรของวิญญาณเร่ร่อนคราบใครอารมณ์ที่เต็มไปด้วยความเจ็บปวดของเจ้าของบ้านผู้หญิงซึ่งถูกทิ้งไว้ในบ้านนั่นแหละครับคือความสุขของผีจรของวิญญาณเร่ร่อนถ้าท่านอยากรวยกับการอยู่บ้านหลังนี้ไม่ได้ยากครับให้ทำสระน้ำทำบ่อน้ำแล้วก็ติดตั้งน้ำตกให้น้ำนั้นตกเข้าไปในบ่อน้ำไหลต้องเกิดเสียงก็อย่างที่ผมนำเรียนถ้ามีเสียงผีวิญญาณสิ่งเร้นลับจะไม่มาจะไม่ชอบสิ่งเหล่านี้น้ำตกไหลลงไปในบ่อคือการทดแทนสภาพของผู้หญิงร้องไห้แล้วจะทำให้ผู้หญิงบ้านนี้มีความสุขกับการดำรงชีวิตกับการทำการค้าทำธุรกิจกับอีกอย่างหนึ่งครับภายในบ้านนี้ต้องมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์เพื่อป้องกันขับไล่เพื่อไม่ให้ผีจรวิญญาณเร่ร่อนเข้ายึดบ้านหลังนี้คือไม่ได้ห้ามไม่ให้เข้าบ้านนะครับเพราะอย่างที่นำเรียนบ้านเลขที่บวกตัวเลขทั้งหมดเท่ากับยี่สิบเจ็ดคือศาลาพักผีห้ามไม่ให้ผีไม่ให้วิญญาณสิ่งเร้นลับเข้าบ้านห้ามไม่ได้หรอกครับเพียงแต่การบูชาสิ่งศักดิ์สิทธิ์จะช่วยทำให้ผีวิญญาณสิ่งเร้นลับไม่สิงสถิตในบริเวณบ้านคือมาแล้วจากไปไม่ใช่ยึดบ้านนี้ไม่ใช่ยึดสถานที่แห่งนี้เป็นของตัวเองสำคัญเหนืออื่นใดครับทั้งบ้านเลขที่เก้าบ้านเลขที่บวกตัวเลขทั้งหมดเท่ากับเก้าบ้านเลขที่บวกตัวเลขทั้งหมดเท่ากับสามสิบบ้านเลขที่บวกตัวเลขทั้งหมดเท่ากับยี่สิบเจ็ดผีวิญญาณสิ่งเร้นลับจะไม่สามารถรังแกรังควานท่านได้ถ้าผู้อยู่อาศัยผู้ทำการค้าได้ทำบุญบ้านอย่างน้อยสองปีครั้งหรือปีละครั้งทำตามนี้แล้วความสุขความสงบความมั่นคงร่ำรวยเกิดขึ้นได้ไม่ยากครับ ท่านผู้ชมครับหนึ่งในบริการดูดวงของผมอาจารย์สมเจตแสงคำณเวียงกำพูซึ่งเป็นบริการสำหรับท่านที่อยากรวยมั่งคั่งท่านที่เก็บเงินไม่อยู่หรือกำลังวางแผนบริหารการเงินผมแนะนำบริการนี้เลยครับดูดวงวางแผนการเงิน ด้วยประสบการณ์การทำงานโหราศาสตร์ฮวงจุ้ยและที่ปรึกษาธุรกิจมากกว่า ยี่สิบ ปีบริการนี้พร้อมให้คำตอบเพื่อชี้ทางสร้างความมั่งคั่งสำหรับท่าน ห้า ข้อใหญ่ด้วยกัน ข้อที่หนึ่งดาวการเงินตามพื้นชะตาของท่านนั้นคือดาวอะไรอยู่ตำแหน่งไหนหรือมีดาวอะไรมาเกี่ยวข้องยกตัวอย่างว่าถ้าผูกดวงวางดวงดาวตามแบบโหราศาสตร์จากราศีแล้วปรากฏว่าดาวอาทิตย์หมายเลขหนึ่งสถิตเรือนการเงิน อาชีพการงานที่ท่านทำแล้วรุ่งเรืองต้องเป็นอาชีพที่มีเครื่องแบบมียศมีตำแหน่ง คืออะไรรับราชการพนักงานรัฐวิสาหกิจแต่ถ้าไม่เอาไม่ชอบเครื่องแบบอยากทำธุรกิจวิธีที่จะประสบความสำเร็จท่านต้องทำให้สินค้าบริการหรือทำให้ตัวท่านนั้นโดดเด่นโด่งดังเป็นที่รู้จักจะดังแนวไหนลักษณะยังไงก็ตามเพราะดาวอาทิตย์สถิตเรือนการเงินดาวอาทิตย์คือเกียรติยศชื่อเสียงและความโดดเด่นถ้าไม่มียศไม่มีตำแหน่งไม่มีชื่อเสียงไม่มีใครรู้จักไม่ดังก็อย่าหวังว่าสตังจะแวะมาหานะครับท่านเหตุนี้ถึงต้องรู้ดวงดาวและรู้ตำแหน่งเพื่อบอกให้รู้ว่าต้องทำงานอะไรจึงจะสอดคล้องตามพื้นชะตานำเรียนว่าคนเรานั้นทำอาชีพอะไรทำมาหากินตรงไหนทำได้หมดแหละครับแต่จะร่ำรวยจะรุ่งเรืองและมีความสุขยิ่งกว่าถ้าท่านหาเงินทำอาชีพสอดคล้องตามดวงดาว สอง เมื่อรู้ข้อมูลตามข้อหนึ่งแล้วบริการนี้ยังจะบอกอีกว่าท่านต้องวางแผนการเงินอย่างไรเก็บเงินแบบไหนยกตัวอย่างอีกนะครับถ้าดวงของท่านนั้นมฤตยูหมายเลขศูนย์อยู่ตำแหน่งการเงินหรืออยู่เรือนกดุมภะได้เงินมาต้องรีบไปลงทุนไปซื้อวัสดุอุปกรณ์การทำงานเพื่อให้เงินต่อเงินไม่เช่นนั้นต้องขยับโยกย้ายโอนเข้าโอนออกเพื่อทำให้เงินเกิดการเคลื่อนที่ถ้าท่านไม่ทำแบบนี้มุ่งเก็บเงินกับตัวมฤตยูจะมีเหตุให้เงินทองนั้นหมดไปหมดแบบหาที่มาที่ไปไม่ได้เพราะดาวดวงนี้เป็นดาวแห่งการเคลื่อนไหวไม่ชอบอยู่นิ่งกับที่ครับดวงดาวการเงินคือมฤตยูแล้วเก็บเงินไม่อยู่ต้องแก้ด้วยวิธีนี้ครับ และสามนับตั้งแต่บัดนี้ดาวการเงินดวงการเงินตามชะตาของท่านนั้นจะดีจะโดดเด่นเจิดจ้าอาราอารามมีช่องทางให้เงินทองไหลมาเทมาตอนไหนรู้ตรงนี้ก็เพื่อว่าเตรียมตัวให้พร้อมเตรียมร่ำรวยมั่งคั่งมั่นคง สี่ นอกจากอาชีพหลักถ้าอยากทำอาชีพเสริมหรือ Passive Income ทำอะไรได้บ้างต้องทำแบบไหนรายละเอียดตรงนี้ผมก็มีพร้อมเสิร์ฟสำหรับท่านในบริการนี้เช่นเดียวกันครับและรวมถึง ห้า ตำแหน่งทิศทางตั้งวางที่เก็บเงินตู้เซฟภายในบ้านภายในสำนักงานตั้งตรงไหนแบบไหนเพื่อให้เงินพอกพูนมีสภาพคล่องจ่ายเงินปุ๊บเงินสวนกลับเข้ามาปั๊บแปดโมงเช้าจ่ายเงินเสร็จไม่ถึงเก้าโมงเงินกลับเข้ามาเป็นแสนตำแหน่งเก็บเงินฮวงจุ้ยที่เก็บเงินที่เหมาะสมสอดคล้องตามดวงชะตาของท่านคือความมหัศจรรย์ที่จะทำให้ท่านได้ในสิ่งนั้นครับแล้วก็ไม่ใช่แค่นี้ยังมีรายละเอียดปลีกย่อยอีกมากเช่นว่าดวงนี้ใช้กระเป๋าสีอะไรให้ส่งเสริมชะตาทั้งหมดนี้คือหลักๆที่ท่านจะได้รับในบริการดูดวงวางแผนการเงิน สนใจใช้บริการสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ ไลน์ ครับ แอทอาจารย์สมเจต ไอ ดี ไลน์ นะครับ at sign A J A N S O M J A T E แอทอาจารย์สมเจตตาม คิว อาร์ Code ที่ปรากฏเลยครับ หรือโทรศัพท์ ศูนย์ แปด หนึ่ง เจ็ด ศูนย์ ศูนย์ แปด หก สี่ สี่ ศูนย์ แปด หนึ่ง เจ็ด ศูนย์ ศูนย์ แปด หก สี่ สี่ ขอบคุณสำหรับการรับชม ขอให้ผู้ชมทุกท่านโชคดีมีความสุข สุขภาพแข็งแรง พบเจอแต่สิ่งที่ดี และคนที่ดี ร่ำรวย มั่งคั่ง ท่วนทั่วหน้า สวัสดีครับ